ไส้กรอกยักษ์นะฮะโอ้โหไม้ใหญ่มากนะครับซี่โครงหมูนะฮะซี่โครงหมูย่างนะครับ
That's fine. Do you need cash?
อร่อยนะคะ
อ่าอร่อย แซ่บมากแซ่บมากลูกค้าบอกว่าน่ากิน <laughs> ต้องสั่งแล้วครับ โอ้ สุดยอดมากครับผม นี่ฮะ สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับประตูท่าแพวันอาทิตย์นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาเดินดูนะสำรวจโซน วัดพันอ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะฮะ บริเวณภายในวัดตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผม นี่ครับเดินเข้ามาภายในวัดนะครับ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาถ่ายรูปนะฮะแล้วก็จะมีของขายนะครับของใช้ของขายนะครับภายในวัดนะฮะ บรรยากาศสวยงามมากนะครับอากาศดีมากๆนะครับเวลาหกโมงเย็นนะครับผม นักท่องเที่ยว ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะเยอะมากนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมว่านะเป็นชาวต่างชาติเลยนะครับที่นี่นะครับมาเที่ยวนะครับ ก็จะมีของใช้ของขายของที่ระลึกนะครับผมที่พ่อค้าแม่ค้าเอามาขายนะครับ เป็นสินค้านะครับ เสื้อผ้านะของชาวเหนือนะครับผมของล้านนานะครับ นี่ฮะ อ่ะ ด้านนอกก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับผมเข้ามาก็จะเป็น ปิ้งย่างหมาล่าหมึกย่างนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขนมปังปิ้งนะครับผม ร้านขนมครกชาววังนะไส้ทะลักนะครับ ขายชุดละสามสิบบาทนะครับ สวัสดีครับผม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะฮะภายในวัดพันอ้นนะฮะไม่แน่ใจว่าที่นี่มีกี่วัดนะน่าจะมีห้าหกวัดนะครับภายในวัดต่างๆก็จะมีของขายแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นไส้กรอกยักษ์นะฮะโอ้โหไม้ใหญ่มากนะครับ ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะฮะ นี่นะครับที่เขาย่างกันอยู่ตรงนี้นะครับผม ร้านนี้ก็ ขายดีนะครับโอ้ลูกค้าเยอะมากนะ อันนี้เป็น ซี่โครงหมูนะฮะซี่โครงหมูย่างนะครับ อ่าราคานะครับเริ่มต้นที่ แปดสิบบาทนะครับนี่โอ้น่ากินมากนะครับ นี่ครับ เป็นร้าน ขายน้ำนะฮะเมนูเพื่อสุขภาพนะครับนมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทำสดใหม่ทุกวันนะครับ นี่ ร้านนี้เป็นร้านแพนเค้กกล้วยหอมนะครับ ลูกค้าเยอะเลยนะฮะ ร้านชาไทยนะครับผม เป็นร้าน น้ำปั่นนะครับ บางร้านก็ยังมาตั้งร้านกันยังไม่เสร็จนะครับ นะครับ เป็นกล้วยทอดนะครับ อันนี้เป็น ปอเปี๊ยะทอดนะครับไก่ทอดกุ้งทอดมันฝรั่งทอดนะฮะ นี่ครับร้านนี้เป็นร้าน
How are you?
ปานิปุริก็มีนะครับผมโอ้โหนะครับ เคบับไก่นะฮะเคบับเจนะครับผม
Okay, maybe I'll have butter chicken with rice.
นี่ฮะ แล้วก็มี ข้าวหมกไก่นะครับในราคาหกสิบบาทนะครับ
The butter
นี่นะฮะ
That's fine. Well, I'm gonna see what I have. And uh, Andrea wants a samosa.
นี่ครับ
Do you want one too? Yeah. I get two. It's a veg vegetarian curry.
ตัวนี้ ก็จะเป็นปานิปุรินะครับผมมีแบบไก่แล้วก็เจนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปเดินดูเรื่อยๆนะฮะทุกคนนะฮะ นี่ก็จะเป็นร้าน ข้าวขาหมูนะครับ จานละหกสิบบาทนะฮะ ภายในวัดนะครับก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวนะฮะได้นั่งทานอาหารนะครับ เมนู ส้มตำนะอาหารอีสานก็มีนะครับนี่ครับผมโอ้หลากหลายนะครับ นี่ครับเป็นร้านส้มตำนะครับ
ส้มตำไหมครับ
ร้าน ป้าพรส้มตำนะครับผมป้าพรสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีค่ะ
กำลังตำอะไรครับตอนนี้
แม่ตำปลาร้าลูก
ตำปลาร้านะครับผม ก็มีอาหารอันนี้เป็นอาหารอีสานนะอาหารเหนือครับ
อาหารพื้นเมืองอะลูก
อาหารพื้นเมืองเนาะครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวขอดูครกนี้หน่อย
ได้ลูกได้แป๊บเดียวนะคะ
เมนูแซ่บๆเนาะ
ครับ
ลูกค้าไทยหรือว่าต่างชาติครับสั่งตอนนี้พวกนี้
ไอ เบต้าเหมือนกันเนี่ยลูก
ครับ อ่าก็กินได้ ทุกประเทศเนาะส้มตำเรา
ครับ ครับ
เมนูแซ่บๆนะ
ครับ
อันนี้เป็นตำทางไหนครับเป็นตำทางเชียงใหม่เลยไหมครับ
ตำ ครับปูปลาร้าใส่มะกอกลูก
อ่า ครับปลาร้าใส่มะกอกนะครับ อืมปลาร้าหอมมาก
มาเที่ยวกันครับ
ครับผม อ่าร้านป้าพรก็ขายอยู่ภายในวัดพันอ้นนะฮะ
ครับ
นี่นะครับเท่าไหร่ครับแม่
สามสิบห้าลูก
สามสิบห้าบาท
อร่อยนะคะ
อ่าอร่อย แซ่บมากแซ่บมากลูกค้าบอกว่าน่ากิน <laughs> ต้องสั่งแล้วครับ อ่าโอเคครับขอบคุณป้าพรมากๆครับผมอ่านะครับก็ เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ มีหลายอย่างนะเมนูที่ร้านนะครับผม อ่าร้านนี้เป็นร้านหมูน้ำตกนะครับหมูกรอบน้ำตกนะฮะ นี่ครับผม อืม ครับขอบสวัสดีครับผม นี่ครับร้าน ขนมนะครับผม ซูชิก็มีนะครับ โอ้โหอาหารหลากหลายนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยนะฮะ กระเพาะปลานะครับผมนี่ครับ โอ้น้ำยา มีน้ำยา ขนมจีนน้ำยา ป่า น้ำยากะทิแล้วก็น้ำเงี้ยวนะครับ เอาผมเอาน้ำเงี้ยวหนึ่งครับผม ราคาสามสิบบาทนะครับ อืม อ่าครับผม ครับสามสิบบาทนะครับอ่ามี สามน้ำยาด้วยกันนะครับ ครับ มันก็จะมี ผักให้เรานะครับ ครับอ่ะพอแล้วครับแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าครับ ระหว่างทางที่พาเดินมาดูนะฮะเห็นขนมจีนน่ากินนะครับ แล้วก็สั่งเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวมานะครับน้ำยาน้ำเงี้ยวนะ น่ากินมากนะครับดูครับอืม นี่ฮะ ครับผมขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวครับ ก่อนจะเดินทางต่อกินก่อนครับ อืม อร่อยมากครับร้อนๆเลยนะเขาอุ่นไว้ตลอดเวลานะครับน้ำยานะ ก็คือผักบุฟเฟ่นะ ใส่ได้เต็มที่นะครับ โอ้ แซ่บมากครับพี่น้องครับผมไปเดี๋ยวผมพาเดินดูต่อนะครับอ่ะ นะฮะเป็นบรรยากาศนะครับผมที่ถนนคนเดินนะ ประตูท่าแพนะจังหวัด เชียงใหม่นะครับผมก็อยู่ภายในวัดพันอ้นนะครับผมนี่ฮะ เป็นบรรยากาศนะฮะใน วัดพันอ้นนะครับมีของซื้อของขายนะอาหารหลากหลายนะครับผม นี่ร้านส้มตำนะครับ ร้านข้าวมันไก่นี่ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะฮะ นี่ครับ นี่ก็มีนะ ไก่ทอดนะครับอ่าชิ้นละสิบบาทยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับมีข้าวเหนียวด้วยนะ นี่ทอดขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ นะครับโอ้โห คนเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เนื้อย่างไก่ย่างหมูปิ้งตูดไก่นะไส้อั่วไส้กรอกนะครับอ่า นี่เป็นเคฟฝรั่งเศสนะฮะ นี่นะครับร้านนี้ร้านขวัญใจเลยนะครับ เก่งผัดไทยนะฮะโอ้โหคนเยอะมากนะครับ นี่ครับผัดไทยนะกระทะยักษ์นะครับ โอ้โห หาที่เข้าไม่เจอเลยครับ เขาจะมีนะครับราคาตั้งแต่ แปดสิบบาทนะอ่ะห้าสิบบาทแปดสิบบาทจนไปถึง สองร้อยบาทนะผัดไทยรวมพิเศษนะครับนี่ครับโอ้ สุดยอดมากครับผม นี่ฮะ นี่นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะฮะ ห้าชิ้นสามสิบห้าบาทนะ นี่ครับอ๋อมีเป็นไก่นะหมูกุ้งแล้วก็รวมนะครับอ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินมาดูนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน หอยทอดทะเลรวมนะฮะข้าวผัดกระทะยักษ์นะครับ โอ้โห เขาจะมีนะครับข้าวผัดไข่บวกหมูราคาเจ็ดสิบบาทนะ ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ สวัสดีครับผม โอ้นี่ครับอืม มาดูใกล้ๆนะครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะ
ครับร้าน ข้าวผัดกระทะยักษ์นะครับอ่าร้านนี้เขาจะมีเป็น หอยทอดนะครับด้วยนะ อ่านี่นะครับ ร้านลุงเทพเจ้าเก่านะเขามีหอยทอดด้วยนะฮะ ราคานะครับเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ฮะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ โอ้โหนะครับขายดีมากนะทำไม่ได้หยุดนะครับ อ่า นี่ครับร้านนี้เป็นร้าน ไข่หมึกทอดนะครับผม นี่น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ อ่าร้านนี้เป็นร้านไก่สเต๊ะหมูสเต๊ะนะครับ แล้วก็มีหมึกย่างนะครับ ร้านนี้จะเป็น ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วครับอร่อยครับ
เส้นหมี่ยาวผัดซีอิ๊วนะครับผมสวัสดีครับผม
ผัดพะแนง
นี่ครับอันนี้เป็นผัดซีอิ๊วเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเส้น
เส้นหมี่ครับ
หมี่แล้วก็มี
นี่เส้นใหญ่
กับข้าวด้วย
นี่เทโพ เทโพพะแนงเขียวหวานกะเพรา ข้าวซอย
เขียวหวาน
ไข่ดาว
ไข่ดาวแล้วก็กะเพราแล้วก็มีข้าวซอยนะครับอืม
กะเพรา ข้าวซอย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกับข้าวอย่างเงี้ยเราขายราดข้าวเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
โอ้ราคาสี่สิบบาทนะครับสุดยอดนะฮะ
อร่อยครับ
ครับผม
ไม่มีผงชูรส
อ๋อคือไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ
ไม่ใส่แต่อร่อย
ชื่อร้านอะไรครับ
อร่อยครับ
อ่าอร่อยอร่อยนะฮะ ร้านลุงอะไรครับ
ร้าน ร้าน ร้านที่หนึ่งอะร้าน number one
ร้าน number one นะครับที่หนึ่งนะอยู่ในบริเวณวัด
ร้านที่หนึ่ง เนี่ยในบริเวณวัดเนี่ยเข้ามา
พันอ้น นะครับผมเข้ามาเจอเลยนะครับร้านแรกเนาะแต่ว่าผมพาเดินวนไปทางนู้น
ครับเจอเลย ครับ
ก็เลยมาเจอร้านนี้
ครับ
นะครับ โอเคขอบคุณนะครับผมอ่า
ครับขอบคุณครับ
อ่ะนี่นะครับก็เป็นนะครับบรรยากาศนะภายใน วัดพันอ้นนะครับถนนคนเดินประตูท่าแพนะจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันอาทิตย์นะครับ เขาจะมีทั้งหมด น่าจะ ห้าหกวัดเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็มาเที่ยวก็ลองเข้าดูทุกวัดนะเขาจะมีอาหารมีของขายแบบนี้ทุกวัดเลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่ะ ก็พาเดินสำรวจพาเดินดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่วันอาทิตย์ก็เข้ามาเดินได้นะที่วัดพันอ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม